สวัสดีครับ
จ้า
เราอยู่ที่
สามสิบนะคะ
หมวด
เอาเนี่ยค่ะเอาซอย
อันนี้เรียกอะไรนะหนองปิงบ่
น้องพูค่ะตำบลหนองปิง
หนองปิงนะครับ
ตำบลหนองปิงค่ะ
นี่อาหารป่าครับ อาหารป่าอาหารป่า เบิร์ดเบิร์ดคนขายแม็กคือสวยแต่ไหม
คนขายสวยเหมือนจ้า
เอ อสวยเบิร์ดสวย สวยเบิร์ด
สวยเหมือนจ้าสวยเหมือน
นี่ครับ อินทผลัมกิโลละสามร้อยนะครับ รสชาติหวาน
สาวน้อยค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดไข่ครับ
เห็ดละโงก
อันนี้เห็ดละโงกครับ
อันนี้เห็ดเผาะ
ละละโงกหรืองากละงาก
ละโงกค่ะ ละโงกละโงกไม่ใช่ละงาก
เออ เห็ดเพาะ
จ้า
เห็ดเพาะใช่ไหม
ใช่เห็ดเผาะกับเห็ดหอบ
โอเค
อันนั้นเห็ดขม
เนี่ยมีของกินทุกอย่างนะครับที่นี่ นะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเว้ย พี่น้องเอ้ยดูนี่ นะครับ อาหารป่ากำลังมาครับ ที่จังหวัดมหาสารคามครับไม่มีคำว่าอดครับ จะซื้อหน่อไม้ไปก็กลัวเมียบ่น
อร่อยเด้
อ่านี่ทีมงานของเราครับ อยากกินของป่ามาเกือบ
บ้านหนองคูศรีวิไลจ้า
จากไหนนั่งน้องภูศรีวิไลเหรอ
จ้า
ปีสารคามเนี่ยนะคนทางหมวดทางของ
อ่า ตรงหมวดทางหนองปีนะครับ ใครผ่านไปมาอุดหนุนได้ราคา ย่อมเยาวแล้วก็มีการ มีแถมด้วย
ถามว่านี่ให้กินไหม
กินได้ค่ะกินได้ค่ะ
โอเค
กินได้ค่ะ
โอเคครับทีมงานครับ นี่ โอ้กำลังมันเห็ดกำลังเครื่องออกมาอีกเนาะ
ค่ะ
กำลังออกมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ ป้ายเดี๋ยวไปทำกับข้าวทานอาหารเที่ยงกัน อันนี้ทีมงานเรานะครับ อยากกินเห็ดก็เลย มานี่ขอบคุณคุณแม่คุณยายที่ แถม
ขันมันร้อนมันแซ่บความมันออก
ได้ เราต้องใส่เราต้องใส่หน่อไม้ด้วยไหมนี่
ไม่ใส่ก็ได้ ต้องใส่แต่มัน ใส่ยอดบวบ
ไปหาร้อยไฟใหม่นะคะ
ไปทีมงานเราครับ โอ้มันได้ไปอุดหนุนตรงนู้นเลย ว้าว